วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ ได้ประกาศปรับราคาหมูล่าสุดนะคะ ปรับขึ้นกิโลกรัมละ สอง บาท คือบางคนบอกว่า
อืม
สอง บาทเองไม่แพงหรอก แต่พอรวมๆกันแล้วมันเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ราคาหมูหน้าฟาร์มตอนนี้ขยับขึ้นมาเท่ากันทั่วประเทศ เป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ราคาขายปลีกหมูเนื้อแดงหรือราคาหน้าเขียงจากกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ถึงสองร้อย บาท เป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทถึง สองร้อย บาทเท่ากันทุกภาค จากปริมาณความต้องการบริโภคเนื้อหมูนะคะที่เพิ่มขึ้น
อืม
ต้นทุนอาหารสัตว์ที่มันยังสูงขึ้น นั่นไงทุกอย่างมันมีต้นทุนไม่ใช่แค่น้ำมันนะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ยังเกี่ยวกับอาหารสัตว์ที่จะต้องให้สัตว์เนี่ยทานเข้าไปแล้วก็มาเป็นหมูเนี่ยให้เรารับประทาน
ค่ะ
ส่วนทางด้านผู้ค้าแผงหมูนะคะ ในตลาดสดมหาราช เทศบาลเมืองกระบี่ ก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะบางตาเลย เพราะว่าหมูหน้าฟาร์มมีการปรับราคาขึ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม จึงต้องขอปรับราคาตาม ซึ่งล่าสุดเนื้อหมูสามชั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ซี่โครงหมูปรับเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท สันคอหมูปรับเป็น
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หมูหั่นรวมปรับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หมูบดปรับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ตับหมูปรับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท และคอหมูปรับเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท โดยทางนี้ค่ะ ผู้ค้าก็ยังเรียกร้องให้เทศบาลเมืองกระบี่ช่วยปรับลดค่าเช่าแผงการค้า เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ค้าเนื้อหมูในตลาด ส่วนหมูย่างเมืองตรังค่ะ หลายร้านก็มีการขอปรับราคานะคะ แล้วก็เป็นราคาที่สูงเป็นประวัติศาสตร์ โดยในตลาดเทศบาลนครตรังค่ะ บางร้านขายกิโลกรัมละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนอำเภอย่านตาขาวและอำเภอปะเหลียนค่ะ บางร้านราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หกร้อย บาท อุ้ยนี่แพงมากเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
ปรับราคาขึ้นมาจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย บาทเลยทีเดียว โดยเจ้าของร้านหมูย่างแห่งหนึ่งในตลาดสดเทศบาลนครตรังค่ะ ก็ได้ออกมากล่าวว่าขายหมูย่างมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ยังไม่เคยปรับราคาสูงเท่านี้มาก่อน แต่ลูกค้าก็เข้าใจ เพราะรับรู้ว่าราคาหมูมันแพงขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ต่อรองราคา
ค่ะ